สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดต จากทางช่องกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่ ล้านคน เตรียมรับของขวัญปีใหม่ กรมบัญชีกลางเติมเงิน ห้าร้อย บาท หนึ่ง มกราคมนี้ จากกรณีที่ครม.อนุมัติให้กรมบัญชีกลาง ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังเพิ่มวงเงิน ห้าร้อย บาท ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน สิบสี่ ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินต่อเนื่องเป็นเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย กรมบัญชีกลางโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละเอียดมีดังนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง วันที่ หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สาม วันที่ หนึ่ง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงิน สามร้อย บวก ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงิน สองร้อย บวก ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ล่าสุดนายภูมิศักดิ์ อรัญญาเกษมสุข อธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ตามที่ครม.มีมติเห็นชอบให้กระทรวงการคลังดำเนินโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระยะที่สอง โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนประมาณ สิบสี่ ล้านคน ให้เป็นค่าซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคที่จำเป็น จากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือว่าร้านธงฟ้านะคะ จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการเดิมที่สิ้นสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กรมบัญชีกลางได้เตรียมความพร้อม การเพิ่มวงเงินดังกล่าวเพื่อให้ผู้ได้รับสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์วงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดเพิ่มวงเงินจำนวน ห้าร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในทุกวันที่ หนึ่ง ของเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงิน สามร้อย บวก ห้าร้อย รวมเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับ สองร้อย บวก ห้าร้อย รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าว อธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าวย้ำว่าการขยายวงเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปอีก สาม เดือน ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลมอบให้แก่ประชาชน ผู้มีรายได้น้อย เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในสินค้าอุปโภคบริโภค และขอย้ำว่า วงเงินที่ได้รับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ การใช้จ่ายดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอป ถุงเงินประชารัฐ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลางหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ สวัสดีค่ะ